สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตัวเลข Nonfarm Payroll แปลเป็นไทยคือการจ้างงานนอกภาคการเกษตร มันจะมีความสำคัญยังไง จะชี้นำเศรษฐกิจในรูปแบบไหน แล้วเราจะวิเคราะห์ตัวเลข Non-Farm อย่างไรกับสกุลเงิน US ดอลลาร์มาติดตามกันค่ะ
Money doesn't grow on trees. It evolves with trading. Join today with a small investment of $500 and increase your saving by trading. CJC Markets. Trade smart, trade different.
ตัวเลข Non-Farm นะคะเป็นตัวเลขดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจ ตัวเลขนี้เนี่ยเขาประกาศทุกวันศุกร์แรกของเดือน ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เป็นศุกร์แรกของเดือนเนี่ยเหล่านักลงทุนที่เขาสนใจในการเทรดสกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยก็จะสนใจตัวเลข Non-Farm เป็นพิเศษค่ะ ซึ่ง Non-Farm เนี่ยนะคะเขาเก็บสถิติโดยกรมสถิติแรงงานของสหรัฐค่ะโดยที่เก็บอะไรบ้างก็คือนี่ค่ะเก็บสถิติเกี่ยวกับจำนวนแรงงานนอกภาคการเกษตร แรงงานดังกล่าวนะคะไม่รวมกับแรงงานของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็องค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะแรงงานส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการเห็นไหมผลิตและบริการ ดังนั้นดัชนีที่น่าสนใจที่เกี่ยวโยงกับ Non-Farm อีกตัวหนึ่งก็คือ Manufacturing PMI และ Service PMI ไงคะ อย่างที่บอกตอนต้นคลิปค่ะว่าตัวเลข Non-Farm เป็นดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจ ชี้ยังไงอ่ะดูนะ สมมุติว่าเดือนนี้ตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้น การที่บอกว่าตัวเลข Non-Farm เพิ่มขึ้นมันบอกถึงอะไร มันบอกได้ว่าเฮ้ยเศรษฐกิจนะมันมีทิศทางขยายตัว เพราะว่าอะไร เพราะถ้าหากว่าเศรษฐกิจขยายตัวค่ะ มันก็จะส่งผลให้กำลังซื้อยอดสั่งซื้อยอดผู้บริโภคเพิ่มขึ้น เมื่อมีความต้องการบริโภคต้องการซื้อเพิ่มขึ้น เขาก็ต้องการการผลิตที่มากขึ้น สิ่งที่มาควบคู่กับการผลิตก็คือแรงงาน เมื่อต้องการแรงงานการผลิตที่มากขึ้น ก็เลยส่งผลให้การจ้างงานเพิ่มขึ้น ดังนั้นตัวเลข Non-Farm เลยเป็นตัวชี้นำเศรษฐกิจทุกๆเดือนที่บอกได้ชัดเจนว่าเฮ้ยเศรษฐกิจของสหรัฐตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะขยายตัวฟื้นตัวหรือหดตัวกับตัวเลข Non-Farm ทีนี้ในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากว่าตัวเลข Non-Farm ที่ออกมามีแนวโน้มที่จะปรับลดลงต่อเนื่องต่อเนื่อง 2 เดือน 3 เดือนลดลงอย่างต่อเนื่อง มันบอกเราว่าอะไร มันบอกเฮ้ยเศรษฐกิจของสหรัฐนะกำลังหดตัวแล้วแหละ เพราะว่าการบริโภคมันลดลง เมื่อการบริโภคลดลงบริการลดลง ต้นทุนของแรงงานต้นทุนการผลิตเขาก็ไม่อยากผลิต เพราะว่าความต้องการมันไม่มีใช่ไหมคะ ยอดซื้อยอดบริการมันไม่มี เมื่อไม่ได้ผลิตก็ไม่ต้องการแรงงาน ก็ส่งผลให้การจ้างงานลดลงนั่นเอง นี่แหละก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลข Nonfarm Payroll ค่ะ เราจะมาดูเฉพาะเพียงแค่ตัวเลข non farm ของสหรัฐอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะ non farm มันมีแค่ในสหรัฐ แต่ว่าของเหล่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขาจะพิจารณาที่ตัวเลข unemployment rate ด้วย unemployment rate คืออัตราการว่างงาน ตัวเลขนี้ค่ะ ตัวธนาคารกลางทุกๆประเทศเนี่ยเขาจะเอามาใช้ประเมินนโยบายการเงิน ดังนั้นเวลาเราจะวิเคราะห์ตัวเลข non farm อย่าไปวิเคราะห์แค่ non farm คนเดียวค่ะ พาเพื่อนเขามาด้วย เรามาดูกราฟของการประกาศตัวเลข non farm กันค่ะ จะเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาวิกฤตโควิด -19 เนาะตัวเลข non farm ของสหรัฐเองก็ตกลงมาเยอะมากเลย แล้วก็ในเดือนถัดๆไปเขาก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะมีมาตรการทางการเงินการคลังอะไรก็ว่ากันไป เพื่อทำให้สภาพเศรษฐกิจมันปรับฟื้นขึ้น ก็ส่งผลให้การจ้างงานเพิ่มขึ้น แต่ว่าพอผ่านไปแป๊บหนึ่งค่ะ การจ้างงานก็ปรับลดลง เพราะว่าคนในประเทศติดโควิด -19 เยอะใช่ไหมคะ อย่างที่เราเห็นข่าว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยวัคซีนเริ่มมาแล้ว สิ่งต่างๆก็เริ่มดีขึ้น ก็เป็นทิศทางบวกให้กับภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐนั่นเอง เวลาเราเทรดวัน non-farm เนี่ยมันจะผันผวนมากใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะวิเคราะห์ non-farm แนะนำว่าให้มองภาพเป็นกราฟ มองเป็นแนวโน้ม คุณจะอยู่ถูกฝั่งได้มากกว่า คือถ้าเป็นแนวโน้มคุณจะเห็นแล้ว อ๋อ นี่มันคือแนวโน้มขาลง ถ้าเป็นแนวโน้มขาลง อ้าว เศรษฐกิจสหรัฐมันยังไม่ฟื้นขนาดนั้น ก็แสดงว่า US ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่ามากกว่าแข็งค่าเงี้ยเราตีความได้ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยมองเดือนชนเดือน เดือนชนเดือน เดือนชนเดือนในลักษณะเนี้ย มันจะเป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นในช่วงเวลาที่กราฟมันผันผวนตอนตัวเลขประกาศเท่านั้นเอง อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะคะ มาดูตัวเลขต่อไปค่ะที่มาพร้อมกับตัวเลข non farm เลยก็คือ unemployment rate ตัวเลขนี้ค่ะธนาคารกลางทุกๆประเทศค่ะจะใช้ตัวเลขนี้เพื่อวิเคราะห์แล้วก็วางแผนนโยบายการเงินในแต่ละไตรมาสนะคะ ว่าควรจะมีแนวโน้มมีทิศทางแบบไหนเนาะ unemployment rate คืออัตราอาการว่างงาน ว่างงานต้องว่างน้อยๆใช่ไหมคะว่างน้อยๆหมายความว่ามีคนทำงานเยอะ ยิ่งว่างงานน้อยเท่าไหร่ ก็บอกถึงเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัว เศรษฐกิจที่กำลังจะขยายตัว ในช่วงที่เกิดโควิด -19 แน่นอนว่า unemployment rate ของสหรัฐทะลุไปมากกว่า 14% เยอะมากนะคะ มากกว่าวิกฤตใด ๆ ที่เขาเคยเกิดในอดีต ทีนี้วันเวลาผ่านไป เขาก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจการเงินการคลังอย่างที่เราเห็นในข่าว unemployment rate ก็ปรับลดลงมา ปัจจุบันเองอยู่ที่ประมาณ 6.3% แต่ มันก็ยังไม่ถึงเป้าที่เขาต้องการ เฟดต้องการที่ 4.5% แล้วเขาถึงจะปรับนโยบายการเงินใหม่อีกครั้ง ดังนั้นถ้าช่วงนี้เนี่ยเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังจะฟื้นตัวกำลังจะขยายตัวคุณดูตัวเลขนี้เลย ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เนี่ยแตะ 4.5 ปุ๊บ โอ้โห อันนั้นก็จะบอกส่งสัญญาณแล้วว่าโอเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวขยายตัวอย่างเต็มที่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นทิศทาง และแน่นอนเช่นกันค่ะ เวลาเราวิเคราะห์เนาะอยากถ้าสมมุติว่าเนี่ยดูเป็นเดือนชนเดือนเดือนชนเดือน มันแทบจะไม่เห็นความแตกต่าง แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณดูเป็นกราฟปุ๊บมันจะชัดมาก อย่างที่บอกนะคะว่าตัวเลข non farm มันเป็นตัวเลขเฉพาะของสหรัฐเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ตัวเลข unemployment rate ประกาศทุกประเทศ เพราะว่าตัวเลขนี้เนี่ยธนาคารกลางของทุกประเทศเขาก็จะใช้เพื่อ กำหนดนโยบายการเงินถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็ลองเอาตัวเลข unemployment rate ของจีนกับสหรัฐมาชนกันค่ะ อันนี้เป็นภาพรวม unemployment rate ในช่วงปีที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่าตัวเลขของจีนเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าจีนมีการว่างงานสูงสุดเพียงแค่ 6.25%เท่านั้น และปัจจุบันก็ปรับลดลงเหลือเพียงแค่ 5.25 เมื่อกี้เนี่ยเราวิเคราะห์ไปแล้วว่า unemployment rate ของสหรัฐอเมริกาทำ high ที่ 14%แต่ว่าของ China เนี่ยทำ high ที่ 6.25 ก็แสดงว่าการว่างงานของสหรัฐเขาเยอะกว่า ถ้าเทียบกับจีน เมื่อว่างงานเยอะกว่า ก็แสดงว่าภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐถ้าเทียบกับจีน ก็มีทิศทางที่จะหดตัวมากกว่าจีนใช่ไหมคะ พอหดมากกว่าก็แสดงว่า US ดอลลาร์มีทิศทางที่จะอ่อนค่ามากกว่าถ้าเทียบกับจีน ทีนี้เราก็เอาไปผสมกับเทคนิค กราฟนี้มันเป็นกราฟช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 ใหม่ๆ คุณจะเห็นว่าพอเราวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเสร็จปุ๊บ กราฟมันก็จะมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นจังหวะที่ควรจะซื้อ สิ่งที่เราควรรอเรารู้อยู่แล้วว่า US ดอลลาร์ยังไงมันก็อ่อนค่ากว่า เพราะเราเห็นตัวเลข unemployment rate ใช่ไหม คุณก็แค่รอให้ราคาหลุดบริเวณแนวรับนัยสำคัญ 7.044 ลงมาได้ก่อน ถ้าหากหลุดได้มันมีโอกาสลงมาเรื่อยๆที่ 6.95 6.822 เห็นไหมคะว่าถ้าหากว่าคุณวิเคราะห์ตัวเลขปัจจัยพื้นฐาน อย่างตัวเลขการจ้างงานตัวเลขอัตราการว่างงานเป็น มันจะส่งให้คุณวางแผนเทรดในทิศทางที่มันใช่มากขึ้นนะคะ เคล็ดลับที่เราพูดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในหนังสือ Forex War ค่ะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลด QR code ได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ใครมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาค่า spread ต่ำๆ ค่า transaction cost ต่ำๆ CJC ตอบโจทย์ มองหาสินค้าที่มีให้คุณเทรดมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เหล่า Forex เนาะเหล่าหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกา หุ้นยุโรป หุ้นเอเชีย CJC ตอบโจทย์ น้ำมันทองคำ CJC ตอบโจทย์ คือเขารวมสินทรัพย์ที่เป็นที่นิยมในโลกมาไว้ทำให้คุณเปิดเพียงแค่หนึ่งบัญชี คุณสามารถเทรดสิ่งพวกนี้ได้หมด แล้วคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการฝากถอน การไม่มีตัวตน การหนีหาย CJC ไม่มีแน่นอน ตอนนี้นะคะทาง CJC กับ Forex War นะคะ ได้ร่วมกันทำโปรโมชั่น Special Bonus 100% โปรโมชั่นนี้รับง่ายมาก เพียงแค่คุณเปิดบัญชียืนยันตัวตน ก็สามารถรับโบนัส 100% ได้ทันที ส่วนวิธีฝากวิธีเปิดบัญชีทำยังไง เดี๋ยวเราแปะคลิปเอาไว้ให้ด้านล่าง ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับการเลือก CJC Market ค่ะ